สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้ก็จะมาอัปเดตนิดหน่อยนะคะ <laughs> ไม่มีอะไรลงเลยค่ะเนาะ ทุกคนสังเกตไหม ดิฉันไม่เคยไว้ผมยาวขนาดนี้นะคะ รู้สึกทุกคนว่าเป็นไง ปกติดิฉันจะผมสั้นขนาดนี้นะ ขนาดนี้ ในบางครั้งก็อยากจะได้แบบเป็นสาวผมยาวทุกคน แต่รู้สึกว่าเวลาผมยาวแล้วน้ำหนักผมมันจะบางลงเนาะ แต่ดิฉันจะว่าไปแล้วก็ไม่เท่าไหร่นะทุกคนเนาะ ก็พอได้ แต่ต้องไปเล็มอีกหน่อยนะคะ เอาดีกว่า ดิฉันมีเรื่องจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ขอจิบนิดนึงนะคะ ด้วยเรื่องที่ว่ามันใกล้ใกล้วาเลนไทน์แล้วเนาะ ก็อยากจะพูดถึงเรื่องนี้นะ กับคนที่บอก ถ้าเราคบใครอยู่ระยะหนึ่งประมาณ 6 เดือนเนี่ยนะ 6 เดือน เอา 6 เดือนแหละ เพื่อความชัวร์นะ โดยส่วนตัวนะ มีคนใกล้ตัวนะคะ คือคบประมาณ 6 เดือนนะ แต่มีเรื่องอะไรเนี่ย เวลาในบ้านมีเรื่องไฟเรื่องอะไรเสียเนี่ย จะเรียกให้เขามาช่วยนะ เขาก็จะมาเลยนะคะ ถ้ามีเรื่องอะไรในบ้านนะ แล้วก็มันคลุมเครือ <laughs> เข้าใจไหมทุกคน แบบ เอ๊ะ เขาชอบเราหรือยังไง หรือคบเพื่อแก้เหงา ใช่ไหม มันก็มีหลายอย่างนะ ด้วยเริ่มแรกมันก็ดูดีนะคะ ทุกคนเนาะ มันก็ดูดี ดูเหมือนกับว่าเขาชอบเรานะ แต่ด้วยเราเป็นผู้หญิงน่ะ ขอจิบหน่อยนะคะ วันนี้วันเสาร์นะคะ ชิวๆนะ ก็ชิวทุกวันแหละ ช่วงนี้ไม่ได้ทำงานนะ เป็นคนป่วยนะคะ ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ทุกคนนะ คือจะบอกว่าตัวเองเปิดใจไหม ไม่ใช่เป็นคนโลกสวยนะคะ ก็เปิดแล้วนะ แต่เปิดแบบระวังนะคะ เปิดแบบระวัง เอ๊ะ หรือไม่เอ๊ะ หรือใช่อะไรอย่างนี้นะ แต่เมื่อวันหนึ่งมันลึกๆมาที่คุยเรื่องนี้ดิฉัน เพราะว่ามันใกล้วาเลนไทน์นะ ก็เลยอยากจะคุยเรื่องนี้ เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะ ไม่ได้แต่งหน้านะ ก็ เขาก็ช่วยเรานะ เวลาเขาได้กินอะไรอย่างนี้อย่างของที่เราชอบอย่างเงี้ยนะ ดิฉันก็จะไม่ลงลึกนะคะ เขาก็จะเอามาส่งเอามาให้นะคะ แล้วก็ ทุกๆครั้งเนี่ยเขาจะนัดตัวเองเพื่อจะมากินกาแฟนะคะ หรือข้างนอกหรืออะไรเงี้ย ดิฉันจะไม่ค่อยจะนัดเขาหรอก เพราะเราจะแบบ ไงอ่ะเหมือนรู้ตัว เหมือนกับว่าคบห่างๆอะไรอย่างเงี้ย แต่เมื่อประมาณ3 หรือ 4 อาทิตย์เนี่ย เมื่อเราไม่ได้เจอกันใช่ไหมคะ เขาก็จะมีเรื่องแหละ บอกว่าอากาศดีนะอะไรเงี้ย เอาไปกินกาแฟกันไหมอะไรอย่างเงี้ย แบบเหมือนกับแบบเขาหาเรื่องอะไรนะคะ ส่วนตัวดิฉันก็พยายามที่จะ เลี่ยงไปนะคะเนาะเลี่ยงไปบอกว่า เรารู้ว่าเราไม่อยากไปเสียเวลาตรงนี้นะคะ แต่ณเวลานั้น เราต้องอาศัยเขาอยู่นะคะ ช่วงนั้นนะเราแบบ การย้ายบ้านมันก็ยังไม่ลงตัว เรายังต้องการความช่วยเหลือเขานะคะ นี่แหละ ถ้ามันคลุมเครือ คนที่ตัดสินใจได้คือตัวเรา ไม่มีใครทำให้เราเก็บปวดได้ ทุกอย่างมันขึ้นกับตัวเรานะคะ ที่ดิฉันมาเล่าเรื่องนี้เพราะว่ามันใกล้วาเลนไทน์นะ ไม่มีใครทำร้ายเรานะคะ ทุกคน อยู่กับตัวเราเท่านั้น อยู่ที่ว่าเรารักตัวเองพอไหม แต่ถ้าเรารักตัวเองพอแล้วก็ถอยออกมาซะ เราก็จะไม่เก็บใช่ไหม เดี๋ยวจะมาเล่าต่อคลิปหน้าค่ะว่ามีอะไรต่อนะคะ เมื่อเขารู้ว่าดิฉันมีคนใหม่ นะคะ จะมาเล่าให้ฟัง เพราะไม่รู้เป็นไรว่า ช่วงนี้คลิปมันโหลดไม่ได้นะคะ เมื่อดิฉันเขาโทรมาแหละเขาอยากจะมากินกาแฟ ดิฉันก็เลยบอกว่า ฉันมีคนใหม่แล้วนะ นะคะ แล้วเขา